สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในชั่วโมงที่หกแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่หกนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของหรมและครนนั่นเองนะคะ หัวข้อหลักคือหรมและครนนะคะ ก่อนอื่นที่นักเรียนจะได้รู้จักหรมและครนนั้น นักเรียนจะต้องเรียนอีกหลายเรื่องก่อนนะลูกนะ ไปดูกันพร้อมๆกันนะคะ หัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ เราเรียนเรื่องตัวหารร่วมมากนะคะ ตัวหารร่วมมาก ใช้ตัวย่อว่า หจุด รจุด มจุดนะคะ เรียกสั้นๆว่า หรม ย่อมาจากคำว่า ตัวหารร่วมมากนะคะ ไปดูกันค่ะ ตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมนะคะลูก ก่อนที่เราจะรู้จักหรม ซึ่งมาจากคำว่า ตัวหารร่วมมาก ก่อนที่จะเจอคำว่ามาก ต้องรู้จักตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะ พิจารณาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของ สิบสอง และ สิบแปด นะคะ สิบสอง มีตัวประกอบอะไรบ้าง คุณครูแยกเป็นรูปการคูณแล้วนะคะ อย่างนี้ สิบสอง มาจาก หนึ่ง คูณด้วยตัวมันเอง สิบสอง เป็นจำนวนคู่แน่นอน ต้องมาจาก สอง คูณด้วย หก นะคะ หนึ่ง แล้ว สอง แล้ว ต่อไป สาม ก็มี ซึ่ง สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง นะคะ มี สาม แล้ว ต่อไปคือเลข สี่ เมื่อวนกลับไปที่เลข สี่ แล้ว นั่นแปลว่าหมดแล้วนะคะ สิบสอง จึงมีตัวประกอบทั้งหมดกี่จำนวนลูก หก จำนวน ซึ่งได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง นะคะ นี่คือคำตอบนะคะ ต่อไปเราจะหาตัวประกอบของ สิบแปด นะคะ หยิบกระดาษทดขึ้นมาเช่นเคยค่ะ คุณครูทำใส่กระดาษทดไว้แล้ว สิบแปด จำนวนแรกมาจาก หนึ่ง คูณด้วยตัวมันเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง คูณกับ สิบแปด ต่อไป สิบแปด เป็นจำนวนคู่ ก็จะมาจาก สอง คูณด้วย เก้า นะคะ หนึ่ง แล้ว สอง แล้ว สาม ได้ไหม สาม คูณ หก ได้ สิบแปด นะคะ เมื่อ สาม แล้วต่อไป สี่ สี่ คูณอะไรได้ สิบแปด มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ห้า คูณอะไรได้ สิบแปด มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ต่อไป หก หก คูณอะไรได้ สิบแปด มีไหมคะ มีนะคะ ซึ่งได้แก่ หก คูณด้วย สาม นะลูกนะ เมื่อนักเรียนเจอ หก เอ่อ หก นักเรียนเขียนไว้แล้ว ดังนั้นเมื่อมีแล้วไม่ต้องเขียนซ้ำนะคะ เราจะได้ว่าตัวประกอบของ สิบแปด ก็คือ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า และ สิบแปด นั่นเองนะคะ ดังภาพเลยนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า และ สิบแปด นะคะ ทีนี้เราจะรู้ว่า สิบสอง และ สิบแปด มีตัวประกอบที่เหมือนกันคืออะไรบ้าง นักเรียนก็พิจารณาตัวประกอบของ สิบสอง กับตัวประกอบของ สิบแปด ว่าตัวใดบ้างที่มีเหมือนกันทั้งใน สิบสอง และ สิบแปด ซึ่งตัวแรกนักเรียนมองพร้อมกันเลยนะลูก ตัวแรกก็จะได้แก่ หนึ่ง มีทั้งใน สิบสอง และใน สิบแปด นะคะ ตัวที่สองได้แก่ สอง เช่นเดียวกัน มีทั้งใน สิบสอง และใน สิบแปด เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปก็มีอะไรอีกลูกที่มีเหมือนกัน สาม ใช่ไหมคะ มีทั้งใน สิบสอง และใน สิบแปด สี่ มีไหมลูก สี่ มีใน สิบสอง แต่มีใน สิบแปด ไหมคะ อ่ะ ไม่มีใช่ไหม ดังนั้น สี่ ไม่เป็นนะคะ หก มีทั้งใน สิบสอง และใน สิบแปด นะคะ ที่เหลือมีไหมที่มีเหมือนกัน มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เราก็จะได้เท่ากับตัวที่วงนี่แหละนะคะ ลูกว่าตัวประกอบที่มีเหมือนกันก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สาม และ หก นะคะ ดังนั้นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของ สิบสอง และ สิบแปด ก็คือตัวที่มีเหมือนกันนั่นเองลูก ก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สาม และ หก นั่นเองนะคะ พอเข้าใจไหมคะ ตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมก็คือตัวที่มีเหมือนกัน จากโจทย์กำหนดให้นะคะ จากข้างต้นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของ สิบสอง และ สิบแปด คือ หนึ่ง สอง สาม และ หก นะคะ กล่าวได้ว่า หก เป็นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดนี่ค่ะ keyword ของคำว่ามากที่สุดคือการหาหอรอมอนั่นเอง ตัวหารร่วมมากนะคะ ก็คือตัวหารร่วมทุกตัวที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ของ สิบสอง และ สิบแปด นะคะ เราเรียก หก ว่าตัวหารร่วมมากนะคะ โดยใช้อักษรย่อว่า หอ จุด รอ จุด ม จุดนะคะ หอ รอ ม นั่นเองนะคะ สรุปนะคะเราจะได้ว่าจำนวนนับที่หารจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปลงตัวเรียกว่าตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของจำนวนนับเหล่านั้นนะคะและตัวหารร่วมที่มากที่สุดเราจะเรียกว่าตัวหารร่วมมากนะคะซึ่งตัวหารร่วมมากนักเรียนก็ใช้อักษรย่อว่าหอรอมอนะคะ ตัวประกอบร่วมนะคะมาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัดที่เจ็ดในหนังสือเรียนหน้าที่สิบหก ข้อที่เจ็ดค่ะเปิดหนังสือเรียนพร้อมกันเลยค่ะลูกหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาค่ะหนังสือเรียนเปิดไปหน้าที่สิบหกนะคะแล้วดูแบบฝึกหัดที่เจ็ดแบบฝึกหัดที่เจ็ดจะมีทั้งหมดสิบสองข้อคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูหนึ่งข้อซึ่งได้แก่ข้อที่เจ็ดนะคะไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ บอกว่าจงหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของสิบห้า ยี่สิบและสามสิบนะคะ เราจะหาทีละตัวนะลูกนะเริ่มจากหาตัวประกอบของสิบห้าก่อนนะคะกระดาษทดขึ้นมาหนึ่งแผ่น สิบห้าตัวแรกมาจากหนึ่งคูณด้วยตัวมันเองนะคะสิบห้าไม่เป็นจำนวนคู่แสดงว่าสองคูณอะไรด้วยสิบห้าไม่มีนะคะ ต่อไปสองไม่มีก็จะกลายเป็นสามนะคะสิบห้าเท่ากับสามคูณด้วยห้านะคะมีสามแล้วต่อไปก็สี่นะคะสี่คูณอะไรได้สิบห้ามีไหมคะ ไม่มีนะคะลูกดังนั้นเมื่อไม่มีสี่เราก็จะข้ามไปที่ห้านะคะซึ่งสิบห้าก็มาจากห้าคูณสามซึ่งนักเรียนจะมองเห็นว่ามันเป็นส่วนกลับกันละจากสามคูณห้าเจอห้าคูณสามนั่นแปลว่าตัวประกอบของสิบห้าหมดแล้วนะคะก็จะกลายเป็นหนึ่ง สาม ห้าและสิบห้านะคะ ต่อไปเราจะหาตัวประกอบของยี่สิบเหมือนเดิมเอากระดาษทดขึ้นมาลูก จำนวนแรกนะคะยี่สิบมาจากหนึ่งคูณด้วยตัวมันเองนะคะต่อไปยี่สิบเป็นจำนวนคู่แน่นอนว่าจะต้องมีสองคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบซึ่งก็คือสองคูณสิบนั่นเองนะคะต่อไปสองแล้วเลขสาม สามอะไรได้ยี่สิบมีไหมลูกไม่มีนะคะสามไม่มีเราก็ข้ามไปที่เลขสี่นะคะ ซึ่งสี่คูณด้วยห้าจะได้เท่ากับยี่สิบนะคะ แม่สี่แล้วต่อไปแม่ห้าซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าแม่ห้าเนี่ยเป็นส่วนกลับแล้วดังนั้นจะหมดแค่นี้นะคะตัวประกอบของยี่สิบก็จะมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูกนี่ค่ะดูค่ะอะไรที่คูณกันได้ยี่สิบบ้างมีทั้งหมดกี่จำนวนคะ อ่า หกจำนวน ซึ่งได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะหาตัวประกอบของ สามสิบ นะคะ เราก็หยิบกระดาษทดขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ สามสิบ ก็จะมาจาก หนึ่ง คูณด้วยตัวมันเองนะคะ ต่อไป สามสิบ เป็นจำนวนคู่ก็มาจาก สอง คูณด้วย สิบห้า นะคะ มี หนึ่ง แล้วมี สอง แล้วนะคะ ต่อไป สาม คูณด้วย สิบ ได้ สามสิบ เช่นกันนะคะ สี่ ได้ไหมลูก สี่ คูณอะไรได้ สามสิบ มีไหมคะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าไม่มีแม่สี่ เพราะไม่มีสี่คูณอะไรได้ สามสิบ นะคะ ผ่านสี่ไปเราก็เจอกับแม่ห้านะคะ ซึ่งห้าคูณหกจะได้เท่ากับ สามสิบ นะคะ ห้าแล้วก็หก นักเรียนจะเห็นว่าหกเนี่ยมันซ้ำและ เมื่อซ้ำแปลว่าหมดแค่นี้นะลูกนะ ดังนั้นตัวประกอบของ สามสิบ จะมีทั้งหมดนี่เลยค่ะ ที่คูณกันได้ สามสิบ ก็คือ แปด จำนวนนั่นเอง ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า และ สามสิบ นั่นเองนะคะ เราจะหาตัวหารร่วมของ สิบห้า ยี่สิบ และ สามสิบ กันนะคะ ตัวหารร่วมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวประกอบร่วมนั่นแหละนะลูกนะ แต่ในที่นี้เราเรียนกันเรื่องหอรมอแล้วนะคะ ซึ่งมาจากคำว่าตัวหารร่วมนะคะ ดังนั้นเราเลยใช้คำว่าตัวหารร่วมเลยนะคะ ตัวหารร่วมตัวแรกก็คือจำนวนใดที่มีเหมือนกันทั้งในสามจำนวนนี้นะคะ ดังนั้นตัวแรกจะได้แก่ หนึ่ง นั่นเองนะคะ มีทั้งในสามจำนวนเลย ต่อจากหนึ่งก็จะกลายเป็นห้านะคะ มีครบทั้งสามจำนวน นักเรียนมองสิลูกจำนวนอื่นมีครบทั้งสามอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เมื่อไม่มีแล้วก็หมดแล้วลูก ตัวหารร่วมก็จะกลายเป็นหนึ่งและห้า ซึ่งมีแค่สองจำนวนเท่านั้นนะคะ หนึ่งและห้านะคะ นักเรียนก็จะมาพิจารณาต่อนะคะ ว่าถ้าคุณครูถามต่อว่าเมื่อตัวหารร่วมคือหนึ่งและห้า ตัวหารร่วมมากคืออะไร ตอบได้ไหมลูก มีหนึ่งกับห้า ดังนั้นหนึ่งกับห้า ตัวที่มากกว่าก็คือเลขห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นหอรมอหรือตัวหารร่วมมากก็คือห้านั่นเองนะคะ อ่ะ การหาหอรมอโดยวิธีการหาตัวประกอบร่วมนะคะ อ่ะ เราจะดูพร้อมกันนะคะ จากโจทย์บอกว่าให้นักเรียนพิจารณาการหาตัวประกอบร่วมของ สิบเจ็ด และ สามสิบสี่ นะคะ ดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งบอกว่าหาตัวประกอบของ สิบเจ็ด และ สามสิบสี่ ก่อนนะคะ ดังนั้นตัวประกอบของ สิบเจ็ด คือ ครูให้แยกมาแล้วค่ะ สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่ง คูณด้วย สิบเจ็ด วิธีการมองง่ายๆ ถ้าเป็นจำนวนเฉพาะ จะมีแค่ หนึ่ง และตัวมันเองแค่นั้นใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ซึ่งจะได้แค่ หนึ่ง กับตัวมันเองนะลูกนะ ต่อไปแยกตัวประกอบของ สามสิบสี่ กระดาษทอดครูขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวแรกเหมือนเดิม หนึ่ง คูณตัวมันเองนะคะ ต่อไป สามสิบสี่ เป็นจำนวนคู่แน่นอนต้องมาจาก สอง คูณด้วย สิบเจ็ด นะคะ หมดแล้วนะคะ ดังนั้นตัวประกอบของ สิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง และ สิบเจ็ด นะคะ ตัวประกอบของ สามสิบสี่ ได้แก่ หนึ่ง สอง สิบเจ็ด และ สามสิบสี่ นะคะ ขั้นตอนที่สอง หาตัวประกอบร่วมของ สิบเจ็ด และ สามสิบสี่ นะคะ นักเรียนก็หามาค่ะที่มีเหมือนกันตัวแรกได้แก่ หนึ่ง นะคะ ตัวที่สองได้แก่ สิบเจ็ด นี่ค่ะ ก็คือ หนึ่ง และ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สาม หาตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดนะคะ นักเรียนก็พิจารณาจากตัวประกอบร่วมนะคะ หนึ่ง และ สิบเจ็ด ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดก็คือ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้นหรมของ สิบเจ็ด และ สามสิบสี่ ก็คือ สิบเจ็ด นะคะ ตัวอย่างที่หก อ่า ตัวอย่างในแบบฝึกหัดที่หกนะคะ จงหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ในข้อที่สามนะคะ โจทย์กำหนดให้คือ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ดังนั้นเราจะมาหาตัวประกอบของทั้ง สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง นะคะ ตัวแรกคือ สี่สิบแปด ค่ะ เอากระดาษทอดขึ้นมาเลยค่ะ คุณครูหาไว้ให้แล้วนะคะ ตัวประกอบของ สี่สิบแปด มีทั้งหมดตามนี้เลยค่ะลูก ซึ่งได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด นะคะ อันนี้คือตัวประกอบทุกจำนวนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะต้องหาตัวประกอบของ เจ็ดสิบสอง นะคะ เช่นเดิมคุณครูหาไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะกลายเป็น นี่ค่ะ ตัวประกอบของ เจ็ดสิบสอง เยอะมาก อ่ะ อันนี้ขออภัยนะคะ ตรงนี้คือเลขสองนะลูกนะ อ่ะ จะมีทั้งหมดกี่จำนวนก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหก และ เจ็ดสิบสอง นะคะ อ่ะ เราจะมาหาตัวที่มีเหมือนกันลูกตัวแรกนี่ค่ะ วงไปแล้วเลขหนึ่งนะคะ ตัวที่สอง เลขสองนะคะ ตัวที่สาม เลขสาม หมดยังลูกตัวที่มีเหมือนกัน ต่อไปเลขอะไรคะ เลขสี่ ต่อไป เลขหก ต่อไปค่ะ เลขแปด หมดหรือยังคะ อ่ะ ยังไม่หมดมี สิบสอง หมดหรือยังลูก ยังไม่หมดอีกมี ยี่สิบสี่ ดังนั้นนะคะ ตัว หารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะคะ นี่คือตัวหารร่วมนะคะ ตัวหารร่วมจะมีทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ ฝากให้นักเรียนทบทวนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หก และ เจ็ด ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ สิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สิบสาม นะคะ สำหรับชั่วโมงที่ หก ก็จบลงไปเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะว่าหอรมคืออะไร ย่อมาจากคำว่า อะไรนะคะ ซึ่งเน้นย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าหอรม คือตัวหารร่วมมากนะคะ หมายถึงตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ